สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสิพากันไปกินแจ่วปลาแดกกับบักขามเนาะ อยู่ที่กกพู้นแหละ อ้าว นี่ก็คือแจ่วเนาะ น้องสาวเพิ่นเฮ็ด ใส่ข้าวคั่วแน่ ใส่บักพริกแน่ แล้วก็นี่ตอนปลาแดกเนาะ
ฝ่าวไปใส่
ไปกินกับผักขะแยงเฮา ไปกินอยู่กก อันนี้กกก็บ่แม่นของเฮาดอกเนาะ
ไปรักเขา
ของแม่นางบ้านหางดอนพุ้นเนาะ มื้อนี้ก็ขอเพิ่น แม่นางขอขามแหน่เด้อ
ขอพัน
<laughs> ไปกินอยู่กกเจ้า ไปกินอยู่กระตูบเจ้า <laughs> เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้หวงดอกเนาะ ไปเฮา
เพิ่นหามซื่อ
คือฮู้ว่าลาวบ่หวง
เพิ่นหามซื่อๆ บ่อยาก ข้อยบ่มีบักขาม ข้อยก็เลย นี่แหละ พา โอ้
ไปนำกันหลายคนพี่น้องเนี่ย บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็พากันจะกินบักขามซื่อๆ เพิ่นเตรียมน้ำไปกินพี่น้องเพิ่น บ้านข้อยกินน้ำของต้มเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ไปลุงตุ้ยไปกินบักขามไป ไปลุงตุ้ยกินบักขาม
นั่นถ่ายคลิปบักซ่าอยู่เด้อฮะ ไอ้กี่ไร่ไร่เด้อ
เบิ่งน้องมังกรขุดแมงจีน่าได้จักโตได้หามา
ร้อย
ฮะ ได้บ่ร้อยหนึ่ง ใส่เปิดเบิ่งเบิ่ง โอ้ นี่พี่น้อง ได้หลายแสน แต่ว่าเพิ่นขุดนี่ บ่ไปกินมะขามนำเขาบ่
ไปกิน
บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ มื้อนี้ไปสาย ไปบ่ทันเขา เขาไปป๋า ไปติ เท่าไหร่ อันนั้นเกิดพร้อมกันได้ห่า แต่นี่ใหญ่กว่า ได้หลายร้อยเลยเนาะ ได้หลายแสนแล้ว
เอากล้วย เพิ่นเอากล้วย
หน่วยเดียวแล้วก็เลือกหน่วยใหญ่บ่ใหญ่
ก็กำลังเริ่มสุกเด้นี่ เห็นบ่นี่ แต่ละคนก็พากันเกี่ยวแหน่แล้วนี่ บ่แม่กับมื้ออื่นแล้วสิพัดแล้วพี่น้อง ไปไส เก็บผักกะแยงบ่ เก็บผักกะแยงไปกินกับบักขามพี่น้อง ผักกะแยงก็หลายๆ เนาะ เสียดายเนาะ คันมาอยู่แถวๆ เขตในเมืองนี่ซ้ำสิเอาเงินนะนี่ แต่ว่าแถวๆ บ้านนอกเฮานี่ ต่างคนก็ต่างขาย มันก็ได้ขายบ่ค่อยได้พี่น้องเนี่ย สิไปเก็บอยู่ไส มาที่ผู้สาวมาเก็บซอยแหน่
กินหลาย
ไปล้างอยู่ไสล่ะบัดนี้
ถือหนามาอยู่
นี่เนาะพี่น้องเนาะ บักขามเนาะนี่ พุ้นน่ะ ส่วนหลายสิไปเป็นอยู่แถวปลายๆ พุ้น
พ่อแม่ อีแม่ซื้อกะแลมมาฮะ
เออ คนขึ้นบักขามเด้อเนี่ย คนขี้ลัก <laughs> แม่นางเอ้ย เสือเด้อ เป็นคนขึ้น ข่อยบ่ฮู้ได๋ ข่อยกินอย่างเดียว เออ นี่ก็กระถินเนาะเนี่ย กระถินอ่อนๆ พี่น้อง เอ้า คือบ่เอาตัวอ่อนน่ะมากินแกบ
ก็มีตัวอ่อนตัวแก่เลย
ตัวแก่ไม่ซั่ง
ตัวแก่ก็เอามาพอได้ตด
เราบ่เป็นตากิน
กินแล้วกระถินตดดีเลยพี่น้อง
ไปทีมงาน
โอ้ย สลักกูสูตรอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ หลายคนพี่น้อง
ตักขายหม่องนั่นก็บ่ทำ
เออ บ่ทำก็บ่นั่นนะ
บ่ มาเบิ่งถ้วย อู้ ฮ้อนหลาย มาเด้อ มาเด้อ แก้มผักกระถิน
ว่างั้น
แก้มผักขะแยง
ใส่กินให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่ง
เบิ่งสิกินให้เบิ่งเด้อ ท่านั่งนี่ก็บ่ธรรมดา นี่ ใส่บักกระถินไป แล้วก็ผักขะแยงยอดหนึ่ง
บ่เห็นซ้ำ ยามไปพุ้นนาทีเท่านั้น
ดีกดูกซะเผย โอ้ย ดูกซะ บังดูกซะเผย
ใส่บักกระถินไปหน่วยหนึ่ง แล้วก็บักขาม แล้วก็ผักขะแยงเกี่ยว คุยบัดนี้
ผักขะแยงบ่ล้าง
ผักขะแยงบ่ล้าง โปรตีนทั้งนั้น
ไอ้แม็กเบิดได้แม็ก
กินก่อน กินก่อน เบิ่งผู้สาวกินพี่น้อง มากินคำใหญ่แท้ เนี่ยเลยท่านี่อะ อีช่างนี่ คือมาหลายเจ้าแท้
มันบ่เบิดกัน เอาบักขามนี่นี่ ตอน
แซ่บบ่เท่านั้น
กูเอาขึ้นแล้ว
ใส่กินให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ย บ่เข็ดแข้วหวา คักบ่
แข้วมีให้เข็ดนั่นน่ะ
กินกินกิน บ่อยาก
บ่อยากหวา
พอมันกลืนน้ำลายนำแม่นบ่ สมแข้วเลย กินสองคำ สมแข้ว แต่ว่าสามอย่างนี่เข้ากันนี่ เข้าแซ่บเลย เกลี้ยงแล้วพี่น้อง ลงถ้วย
ผ่านไป 2 นาที
แจ่วเบิดก่อน ผ่านไป 2 นาทีเบิด อิ่มบ่ บ่ บ่อิ่ม บ่เคิ่งท้อง นี่แต่คนกำลังกิน
เอื้อมใจสิ
คนกินหลายกว่าหมู่นี่เสื้อเหลืองพี่น้องนี่
เสื้อเหลืองข่อยนี่
เสื้อเหลืองสองคนนี่
เลี้ยงบ่ไหวเลย เลี้ยงบ่ไหวเลย
ทางนี้ก็เบิดบ่ทางนี้เนาะ
เอาไปเลี้ยงเนี่ยทุกคน
นิดนึง
คนร้ายปะเนี่ย จะมากินน้องคนร้ายปะเนี่ย
ลูกสะใภ้ข่อยตะกำนี่กินหลายกว่าหมู่
เอาปอนไปทางนั้น
โอ้ย ตกเลยแก
สามลูกเปล่าลูกจะ
เอาบ่อยแม่
คนร้ายคนร้าย
สาม
มาอิ่มซ่า
กินหมากกระถินต่อกับบักเกียงต่อหมากกระถินนี่ก็ยาดีจุกดีเยิงเด้อผู้ใดแบบเยิงของเอียงสิบ่คอยพายลมมันก็กินหมากกระถินนี่ <laughs> พายลมดีเด้อพี่น้อง <laughs> ยาดีโต๊ดบอกง่ายๆขออนุญาตกาดคำ
เดียวผู้เดียวนะ
กินยามได้โต๊ดยามนั้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่แล้วก็ไปปิดคลิปไปก่อน สบายดีสบายดีติหำ
สบายดีนะ
นั่นเด้สบายดี
สบายดี